สวัสดีครับ ผมเราจะพา ไปสัมภาษณ์ประวัติบีจ๊อดสายควันนะครับ ว่าประวัติบีจ๊อดสายควัน ผ่านมายังไงบ้างนะครับ ว่า อดีตบีจ๊อดนะครับ เจออะไรมาบ้างนะครับ เราจะพาไปติดตาม ชม กันนะครับ ไปเลยครับ อัน จำจำได้ว่าเหตุการณ์สมัยตะกี้อยู่สี่แยกกับทิดจุ้ยเป็นมวยกันน่ะนะ
โอ้
เออ
จำได้ตอนกินเหล้าอยู่สี่แยกเฮียนไอ้เขาบอก ไอ้เขาบอกบ้านนี่นะ
อืม
อ่า
นี่เป็นไงกันบัดนี้
แต่ว่าผมจำได้จำได้คร่าวๆเลยคือมันมาจากไหนบุ
เออ
ได้เฮ็ดหยังกันบ่
ฮะ ก็ออกแนวไหนเมื่อไทยกันจังไงอยู่นี่แหละ แม่นบ่จำบ่ได้มันหลายเป็นสิบปีแล้วนะสิบปีอยู่
อืม
ที่เจ้าเป็นมวยก่อน
ไอ้นั่งกินเหล้าก็อาเล่นอยู่นะอยู่สี่แยกมันมันขี่รถมอไซค์มา จังไดจำบ่ได้มันโดนแล้วสิบกว่าปีแล้ว
ผู้ใดใส่ก่อน
บ่รู้ว่าถ้าไอ้ใส่ คือกันแต่ว่าใส่หยังจำบ่ได้เนี่ย <laughs> มันโดนแล้วอีนี่ ผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว กับบักกับบักจุ๋ยนะเออกับบักจุ๋ย
นะฮะ
รุ่นเดียวกันบ่
รุ่นน้องสองปี
บัดนี้ไผมาห้ามบอกบัดนี้
ไอ้ดอน
เออ
จำไอ้ดอนไอ้ดอน ไอ้ดอนมาหา
เนี่ย ไอ้นอนตีที่จุย
บัวหาหมอเลย
มัดหนึ่ง
แม่นบ่
อืม
เพื่อเลยเห็นเหตุการณ์
ฮะ
เฮ้ยจุยว่าไปซื้อ
บ่ได้ตีดิห้ามบอกซื่อ
ไม่ได้ตีห้ามห้ามห้าม
บ่
ๆเออ
ห้าม
ห้ามบอกซื่อๆ
ไอ้ไม่ได้ไอ้เดี๋ยวตีโดดตีมันถึงจำไหนอยู่
อย่าที่จุยเนาะ
บัดนี้รอรอกันอยู่พี่จอดเด้
แทงเขา
เห็นว่าเป็นมวยนะเอา ตึกศอกพี่จอดน่ะ
อืม
แตกบ่
ว่ามันนี่ถือฟันตึงเนี่ย มึงไอ้ผู้หน่อยตะกี้มันอ้วนนี่วะเนี่ย
เออ
ตะกี้มันอ้วนบักจุยมันอ้วนนี่
บัดนี้เขาวงในบัดนี้พี่จอดเขาวงในกับเขา
เออ
คันเข้าได้ข้อกดตีบ่ตาย
อ่า
ที่จุ้ยว่าเป็นมวย
มันอันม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 าหาเรื่องไหมนั่งกินเหล้ากับอาเล่มันมาหาเรื่องเรื่องอย่างนี้
เออ
หาเรื่องบ่ซอยเจ้าสิ
ละจำ อาเล่
อืม
นั่งเมืองนี่แหละ นั่งยิ้ม เฮ็ดจังซี่อาเล่ยามเมาเหล้าเมื่อยจังซี่ สไตล์แก
อย่าอย่าไปเพื่อนอย่าไปเพื่อน
ว่าสไตล์แกจังซี่เมาเหล้า นี่นี่สไตล์แกเมาเหล้ามือมือนี่เขา
เอาตีตีเพเนี่ยที่ผ่านมาตีเพเนี่ย
ต่อตีโอ้ยบ่มีเรื่องกับคนหลายคนแน่ส่วนมากมีแต่คนขายเลยเนี่ย
เป็นไงก็
บ่ได้ขายของเขา
เป็นไงกับเสียเอ็มเนี่ยตั้งแต่เนี่ย
ไปบ่ บ่บ่ไม่เรื่องบ่ได้เว้าแล้ว
ว่าว่าหยังว่าติ
เออ
บอกว่ามัน
มันบ่ดี
มันบ่ดี
เอาก็เพเนี่ยพี่พี่เพขาเนี่ยเอาพี่เพขาเนี่ย
ครอบครัว เรียกว่าบ่บ่ขาเราคนเขาห้อง
เอาบักก็นี่เลยบักเข้ามาเข้ามา
เข้ามา
เออ
พอผ้า กับบ่เลี่ยมผ้าอันผ้าไปกินเอากูไปกินอยู่หนองสลีว่า ภาพนั่น ติดตาเลยจำได้อยู่ความไอ้จำได้บ่ถูกทุกอันนั้นเลยนะ
เป็นเป็นยังไงคือเอา
นั่งที่แรกนั่งกินเหล้าอยู่เฮียนไอ้เขาบอกซ่า
อืม
มันมาเว้าเว้าไปเว้ามามันเมาอยากอยากยังอยากเมาเมาอยากเอาอยากเอาห่อเนี่ยอยากเอาห่อไปกินนี่
อืม
เว้าไปเว้ามาไอ้ก็ขึ้นมันเว้า อันแบบจังไง
อืม
มันนี่
วันนี้
มันนี่ให้ให้เลี้ยงผ้าไปน้องสลี
เนี่ย
มันนี่ขาขาแล้วมันมันเตะมันออกมันเปิดก็ได้เนาะไอ้เตะมาไอ้บังในซ้อนเทียวเบิ้ลข้างซ้อนเทียครั้งที่สามเบิ้ลมาอีกไอ้บังมาอีกแต่มันมีมัดมันเจอเหมือนนี่ มันวันนี้วันนี้มันเตะต่อยมันนี่ถือ ดังขี้มูแดงออกเลยวันนี้เทียที่สาม
เรียก กี่โมงแก
มันเตะใส่มาสามเทีย เทีย ไฟ ที่แรกมันออกแข้งมาสองเทียบังไอ้สองเทียครั้งที่สามมัน เตะมาอีกบังนี่ได้อีกแต่มันมีมัดมาแจมมาทีนี้ถือดังแตกเลยวันนี้วันนี้ไอ้สวนขึ้นจะไปถือหัวเลี่ยมวันนี้ หัวเลี่ยมตีใหญ่คน กันซ้ำกัน เขาไปใส่ไอ้เลยซ้ำรุ่นสองรุ่นหนึ่ง เขาเลยวันนี้ แตกแล้วเขาเรียกมาส่งอยู่เก่า อันนี้จำได้อยู่ข้างใน
อยู่สี่แยกดิ
เอาอันพาคุณหนูออกแน่น
อยู่ต้องนอนสลีฮะ
พาคุณหนูนี่
อยู่สี่แยกดิ
ที่อย่างไร
สี่แยกเฮียเดชาที่เด้
ที่อยากเทียนเดชา บ่มีนะ
มีอยู่เขา
งวดงวดบักฮะ
โอ้ที่อยากเทียนเดชานี่มีอยู่ที่หนึ่ง
เออ
เจ้าว่าได้ขายกัน
เออ
ไอ้ตะกี้มันเป็นบุญยังวะ
บัก น้ำบักน้ำพีห้ามบอกมันติ
โอ้นั่นบักขมากับลำปีขากัน
เออ
โอ้ย
บักบักลำปีเบิ่นแข่งใส่ขมาสามสองสามดอก
ไปบอกพ่อเมียงแม่
มึงเห็นมึงเห็นเหตุการณ์เหรอ
เออเดี๋ยวไปบอกพ่อเมียงแม่ผมวันนี้
เออ
เออ
เพราะตอนแรกตอนแรกมีซี่เข้ามา
แง่แง่งอดไอ้คำหน่อยคำหน่อยลงมาไหน
บักขมามาบอกนักเลี้ยงอยู่หัน
เข้า เข้าเข้ามาสิมาตีพี่จอด
บ่แม่นบ่นักเลี้ยงอยู่หันบ่บอก
สิมาเนี่ยสิมากวนพี่จอดนะคือมาหาเดียง
เออที่ว่า เออ
ไอ้หนูแล่นไปดูดนี่
เออ
เตะบุบัน
มีที่โต๊ะหมอลำเงี้ยไว้ก็มาอยู่เนี่ยที่ว่าอันนั้น
บักปีเบิ่นแข่งไปสองสาม
เออ
งวด
ดูดนี่
แข่งอ่ะ
งวดงวดบักให้ล้ำสิไปขาหมู่มาเฮ็ดประปาทั้งปีมึงสิไปหมู่ ก็บักเลย
บ่บ่บ่
บักให้ล้ำ
บ่เขาเขาเขาว่าไป
เมาเหล้าดึกๆอันเขามาแจ้งคุยทูนยมขึ้นบอกไป
อืม
บอก มันตายแล้ว
อืม
บักให้ล้ำ ให้ลำนักเลงเนี่ยคันนี้ นักเลง
มันบ่แม่นนักเลง
โอ้ยก็เมียนไอ้ประมวลพวกเมียนเบิด
บักให้ลำนี่ บักให้ลำนี่
ไอ้กึมไอ้กึมไอ้กึมจังหูหัวหน้าหมู่เขาเขานับถือเรา
บักให้ลำนี่บ่แม่นนักเลงแต่ว่าสู้เบิดทุกคน ว่าผู้ใดมาหาเรื่องมันก่อน
อืม
มันบ่ย้านใครทุกคนมันนี่
ไอ้กึม
ใจกับใจเนี่ยเนี่ยบักใจเป็นหมู่เลย
ไล่ ไล่ขาบักเอ็นหมดน่ะตัวอยู่สุดเปียก
กับกับไอ้กึมผู้ใดใจ
บัก
ตัวที่ดาดห้ามมาว่างเป็นตอนที่รถหามไว้
บักว่าว่าไงบัก บักไห้ลำมันบ่มันบ่ย่านไผเลย
ตีบัก เอ็นหลบไป
เออ
ว่าเนาะ
ว่าซอยแน่ซอยแน่อยู่กองขี้เตาอยู่
ไอ้ไอ้กึมเนี่ย
ไอ้กึมนี่
กองไฟฟิงอยู่หน้าอบต
ไอ้เรา
บอกให้ลำ
ตีคนเร็วไป ตี
ใจบ่จะว่าใจบ่
ใจใจอยู่ใจอยู่
หนีบ่บ่หนี
บ่หนีกัน
ก็สั่นตะพันแก่ที่เป็นบาทบักอยู่เดี๋ยวนี้ครับ
อืม
บักผู้ดัง บักขี้ดัง
ลุ่มไข่เจ็ดแปดคนน่ะคาไว้ไหม ที่แรก ย่างไปมันเอาขวดฟาด
อย่าว่าอย่าว่าข่อยว่าผมแม่ว่าครับผมเออ
เออผมผมผม
เป็นจังสุภาพ
ที่แรกย่างไปซื้อซื้อไอ้ไปซื้อตำหุ่งกับเอียงให้กับเบียร์ให้จอยจอยใส่ไปซื้อย่างบ่ได้ว่า ขี้เบามีหยังเขาบ่ได้ไอ้
แล้วนี่เอากินเหล้าขาวป่ะ
บักเราจะกินเมาเหล้า
แต่ว่าเจ้านี่กินป่ะ
เดี๋ยวนี้เศร้าแล้ว
กินเบียร์ป่ะ
เบียร์ก็บ่กินเหล้าบ่กิน
เออเออ
ยาดองกินอยู่
เดี๋ยวดองดิ
ยาดองก็ บ่บ่ค่อยอยากแต่ว่า
แล้วกินได้ยังตอนนี้
สูบสูบตั้งมา ดีกี้นี่บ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 ่แตะเออ
เออโอ้ยเทียนี่เมาเมาอย่างตัวเทียนี่เมามาก
อัด เมามาก
เออ
บางมือก็บ่ไปทั่ว บางมือบางมือก็บ่ดีบางมือก็บ่ไปทั่ว
เออได้ครับพี่ แค่นั้น
อ๋อปัจจุบันเราไหวเนาะ บางลุ่มอายบางสิบคน ที่แรกย่างไปเอามันอยู่ในมุมมืดเนาะ
แอลยังก่อแอล แอลยังก่อ
อ่ะ
แอลยังก่อ
เดี๋ยวบอกว่าว่าว่าถึงบ้านเราไหวกัน
จดจด จดเอาไว้ใช้มือ
ที่บ่อยฟัง อ่ะย่างไปเอาขวดฟาด ใส่หัวอ้ายข้างหลังเลย บ่บ่แตกเลยวันนี้ไอ้หันหน้ามาเบิ่งฟาดใส่คิ้วแตกเลยวันนี้ แตกแล้วสุดลงไป ไอ้ วิ่นไงลูกว่าขึ้นไงเล็กวันนี้พยายามสิขึ้นไป ลูกขึ้นไปลูกลูกว่าอะไรมันวิ่นแล้ว
คือคือเส้นประสาทต้นครับเส้นเลือดใหญ่ต้นวิน
บ่รู้ ไปพยายามลูกขึ้นนี่
อืม
ลูกขึ้นแลนนะมันต้องเละไปไว้มันเลยแลนเลยข้ามใจใจเตียง
อัน เดี๋ยวทำทำทำเนี่ย
มันเลยเลยข้ามใจใจเตียง
เดี๋ยวนี้สมองกับตัวเทียนแต่แต่เขาค้นค้นขายอะไรสมองกระเทียนมันบ่
บ่รู้คือกันอาจจะแม่นกันเกี่ยวกัน
ซอดซอดตัวผล
บ่มีบ่มีบอกกันแล้วบ่มี
กับกับศพกับกับศพ
บ่มี เว้ยมึงบอกบ่รู้เรื่อง
กับศพมวยเกี่ยวสิเกี่ยวนี่เนาะหัวมันก็ตกกระเทือนเนาะ
เออ เลยสอดมาพี่เลยเห็นบ่
ความจำบ่ค่อยดีเลยความจำจำยังบ่ค่อยได้
ว่า
เออ
อันทรงมวยเป็นคือว่าลุงว่า
ชกมวยบ่รู้ย้อน มันเกมันเป็นเบาแล้วมัน
เออ
แต่อยากอยู่นำ หมู่เนาะนำพวกจังซี่แหม
เป็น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 นักมวยไม่ไม่ใช่ปีเป็นนักมวยไม่ใช่ปี
ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดย่างยี่สิบสอง
อืม
ฮอดสิบเจ็ด
เออ
ฮอดอายุสิบเจ็ดเศร้า
หกปี
ไฟไฟสุดท้ายเศร้า
หกหกปี
หก
ห้าปี
จักปีบ่
บ่
ห้าปี
เศร้าตอนอายุอยู่มห้าอยู่มห้าโรงเรียนจักปี
อืม
มันติดหมู่ติดพวกอยากอยู่นำหมู่นำพวก
ถามแม่ปง
โซกโซจักเทีย
ครับจำบ่ได้นับเนาะมันหลาย
แสงเทีย
จำไม่ได้จำไม่ได้มันมันประมาณประมาณสี่สิบกว่านี่นะ
เตี้ย อืม
อืมประมาณนี้ล่ะ
แล้วอันนี่เด้
อ่ะ
พวกหญิงพาไปโรงเรียนตะกี้เป็นไง
พวกนี้งบว่าเขาเรียนกันเทีย พวกนี้
ไปเฮ็ดหยังวะนี่
บ่เห็นหยังจังแนวเรียนแต่บ่บ่เขาเรียนบ่ได้ไปหานั่นนั่นนั่นนี่ไปหา อันกินเหล้ากับเล่นเกมนี่สองอย่างนี่นี่บ่เขาเรียน
อืม อืม
กับแท้สนุกเท่านี้ บ่เขาเรียน
นั่งมือนี่
เออ
ที่เขาถิ่มบ่
อันหันเขาหันหันเขาอยากเขาเรียนเขาเขาอยากเขาติดมสอนนะได้ทีเดียวก็ติดมสอนทีนะ
เออ
เขาก็เขาไปเรียกเขาไปเรียนอยากเรียนติดมสอน
เออจังได๋
พอจะเลิกเรียนมันก็เมียแล้วมันกลับเดี๋ยวเขานี่ขี่รถพนมไพรกลับมันนี่ ในยางเนี่ยมันนี่ต่อต่อรถพนมไพรมาพนมไพรกันในยางกลับกิโล
เอา ฝาก ฝากนี่นะ
ฮะ
ฝากความคิดเห็นแหน่ว่าสอนน้องๆแหน่ว่าเกเรเป็นจั่งใดมันดีหรือบ่ดี
โอ้ยอันตั้งใจเรียนครับ
อืม
อันไปเรียนหนังสืออยู่นี่
อืม
เพราะว่า อันใหญ่มาเฒ่ามามันหาหางานมัน
หากิน หากินลำบาก
เออหาอยากกัน อยากคิดเบิ่งอย่างอยากเป็นพนักงาน ไอ้โรงงานหรืออยากเป็นพนักงานออฟฟิศ ตั้งใจเรียนก็เป็นพนักงานออฟฟิศนะตากแอร์เย็น
งาน
อืม
งานกระเบางานกระเบา
ๆนั่นว่าซั่น งานก็เบาบ่ได้แบกบ่ได้หาม
อืม
อืม
จบมสามบ่จบมสาม ได้แบกได้หามมื้อน่ะตากแดดตากลมอยู่น่ะคิดเอาเนี่ย
เอาถ้าย้อนกลับไปได้สิสิเดินทางเส้นเก่าบ่
โอ้ยอยากเรียนให้มันจบ
เออ
อยากเรียนให้มันจบนี่ดิ
เอาเดี๋ยวนี้ก็ว่าสายเดี๋ยวนี้ก็ว่าสายเนี่ย
ใจ บ่สายจังไดข่อยสามห้าสามหก
ผมมันจ้อยข่อยจังได
เออผมสามห้าสามหกเนี่ย
เออ
แต่ว่าหันผมไปเรียนอยู่นี่ผมผมเรียนไหนผมผมอยู่มห้านี่
เออ อืม
พอผมรับไปแต่ผมไม่ได้ออกนี่
ไปต่อก็
อยู่อยู่สตรี
ไปต่อกทนก็ได้
บอกผมว่าผมผม drop ด้วยอยู่
เอานี่ถามเรียนจบหยังเดี๋ยวนี้
ที่ขึ้นมหกออกไงไป drop เขาเพิ่นบอกว่า
เออ
ว่าอันอย่าบ่ต้องออกหรอก
คือ คือบ่เรียนกศนต่อ
เรียนกศนแม่สันไว้จบจังเที่ยเลยว่าเรียนขันเรียนเลยเศร้า
เออ อ๋อ
เออ
เมษานี่ดีวะ
เรียนเรียนนำแม่สันมาเจ็ดปีแล้ว
เรียนเมษาดีวะ
บ่ให้จบจังเที่ย
โอ้
ว่าไปตาม
ฝากฝากฝากถึงครูสันแหน่
ปากซึกคู่สันเนี่ย
เออ
อัน
อาจารย์สันคู่สันว่า
คู่สัน
เออ
อัน แต่สิบอกว่าจังไดล่ะ
ว่าว่าในว่าให้ให้ให้เรียนจบ
เจอมวยผมบอก
ผมผมเรียนมาเจ็ดแปดปีแล้วคือว่าให้ผมจบจากเที่ย
ไปไว้แน่มื้อ เออ
เออ
โจโจต้องการหยัง
อ่าผมอยากได้วุฒิ
เออ
วุฒิมสาม
มหกมหกจบมาสามอยู่
บัดนี้คือบัดนี้
โอ้
จบมาสามอยู่ทวัดอยู่
ว่า
ตามผมไปไอ้บ่จบยุ่งสตรีนะเรียนต่อสตรี
กิจกรรมนี่บ่เขาอีกเที่ยที่เขาจะมาให้จบ
อันไปสอบแทนไม่จะไปสอบแทนบอกง่าย
เขายังของบ่สอบเที่ย
ไปสอบอยู่ห้องของบ่สอบ
แล้วบ่จะว่าจบ
แม่งหน่อยจ้างเสียสองสามร้อยเนาะไปสอบให้แม่ไปที่บ่สอบ แม่นบ่ทัน
เออ
บัดเจ้าของว่าไป
โอ้
ต่อมหกเจ็ด
มันสอบ เวลาอยู่กันน่ะ
โอ้
เออ
อันแม่งหน่อยจ้างไปสอบอันไปสอบให้มันง่ายเสียสามร้อยสามร้อย มันก็ไปก็เอาไปไปสอบให้มันง่ายเดี๋ยวของเขาบ่สอบ
ถ้าเฮาจบม หกก็ดี
จะจบแต่
ว้ายบ่จบจะได้
อันบ่ให้หยัง
วุฒิวุฒิการศึกษากันนั่นอยู่ใน
ผู้สั่นนี่
กล่อง
ให้ห้าร้อยบ่เกินปีนึงจบ อันนี้บ่เลยให้หยังนึกก็ก็เราอย่างเนี้ยก็ก็มวนมวนอย่างหนึ่งไปกับผู้สั่นเรามีกิจกรรมพาไปเที่ยวไป จังไอ้ปีปีละสองสามเที่ยวอยู่ดิ
อันตอนนี้ตอนนี้มีผู้สาวไป
บ่มีผู้สาวมา โอ้ เสียว่าบ่บ่บ่เคยมีแต่ ถ้าอายุยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวนี้สามสิบห้าสามสิบหก
เออ
บ่เคยมีผู้สาวเลย
อันเฮ็ดจั่งใดหายามอยากกินแม่หญิงได้กินจักเที่ยบ่
ฮะอยากกินยังไงหมายถึงอยากหาของ
เออ
เออ คือจังได๋
อยากหาของกัน ไอ้ นั่งนั่งหา ซอยเฮาเลยก็จะไปหยังเงินกับโมมีมันจะไป อันเยี่ยมก่อนได้ด้วย เออปลาปลาปลาอันเยี่ยมก่อนปลาอันเยี่ยมก่อน
บ่ได้เอา แต่ สมมุติว่า
เยี่ยมก่อนอยู่ทางนั่นนะโรงแรมเยี่ยมก่อน
โรงแรมอยู่ไหน
อันที่ บอกไอ้ไอ้ฟังดีๆไหม
อันอยู่ข้างร้านปิ้งไก่หนึ่ง
เสียเสียให้อันดีๆไปเยี่ยมก่อนไปทางไอ้ อย่างที่เขาลัดไปนะ
แล้วไปไส
เดี๋ยวตะกี้เขาพักอยู่เมืองไอ้ที่บอกไอ้นะว่าไอ้เนี่ยเยี่ยมก่อน
อันอิหยังก่อนที่เราไปพักก็ไปตี
เออ
อันวันต่อวัน
เออเนี่ยเนี่ยวันเดียววันเนี่ย
เออ
ฮะ
มันสิมีเงินไปเด้อ
หึ
อันอยากขายของเงินก็บ่มีน่ะ
เออพี่เจยังสีเลยดิ
อยากไปอยากไปอยู่
บัดนี้เอาคันอยากฆ่าของเฮ็ดจั่งใดถ่ายรูปไว้เด้ในบันทึกรูปไว้จั่งซี้บ่
อ่ะ
บันทึกบันทึกรูปเขาไว้จั่งซี้บ่
ก็ บางทีก็บันทึกไว้เขาไว้ในเฟซแล้วก็อันบันทึกไว้ก็
อืม
ที่แรกก็ ที่แรกก็เบิ่งคลิปไว้บ้างไว้
มันออกชื่อเสียงบ่ได้
อันอันบอกซื้อไว้หรอกมัน
เขาสิจับเรา
เขามันสิเสียเงิน
เออเออ
บ้านเฮานี่ละ
อีไก่กันบ่
อ่ะ
เออสร้างว่าเถาะอย่าไปหาเว้าถึงเลยเถาะ
เนี่ย อันบอกเออ
เอา เขาสิจับ
เขาสิจับเขาสิไหม
มันมันออกสื่อดินี่ออกสื่อดินี่
เขาเขามาจับแต่เขาสิไม่เอาเงิน
เออออกสื่อดิช่องกูก็สิปลิวนำนี่ล่ะ
ป้าแบบ
ชีวิตข้างหน้าอยาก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 เป็นจั่งซี้ต่อไปบ่
จัง ชีวิตข้างหน้าเด้ออนาคต
อนาอนาคตข้างหน้า
คิดอยู่
คิดจั่งใด
ว่าสิเฮ็ดจังได กับ
ถามถามว่าถ้ามีงานทำสิอยากทำบ่
งานนี่ ใจนี่ ฝันตั้งไว้เลย มีสองอย่างความความฝันแต่ตอนเข้ากรุงเทพใหม่ๆไปกรุงเทพใหม่ๆความฝัน
เออ
หนึ่งเลยอยากอยากอยากเก็บเงิน มาขายของไงมาการค้าขายไง
ติ
เออมาการค้าขายดิ
บ่ทำงานนี่อยากทำบ่
อยากเปิดจะเปิดร้านของฉันบ่บ่อยากเป็นลูกน้องใครไง
ติ
เออ อยากงานนี่อยากเฮ็ดอยู่ทางผมบ่อยากเป็นลูกน้องใครอยากเปิดร้านของ ของชำนี่ขายของ เก็บเงิน
เอาหาให้เป็นเด็กเสิร์ฟบ่นี่สิเป็นได้บ่นี่
เด็กเสือเป็นเป็นมานำมานำเนี่ย
เออ
เออ เด็กเสือแบบเงินดีดิ
ตัวข้อยสิเปิดร้านเหล้าสิเป็นเด็กเสิร์ฟนี่แหม
เออเอาไปเอา รับว่ะเออมันเปิดว่ะ เล็กเสิร์ฟนี่โอ้ย
เอาความรู้นี่ความรู้มีหยังแหน่เอา
ไป อ่ะ ความรู้จังได
ความรู้ประสบการณ์ชีวิตมีหยังแหน่เฮ็ดเคยเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเป็นแหน่
โอ้ยเฮ็ดมาหมดทุกอย่างเลยนะตั้ง
เออเฮ็ดเฮ็ดหยังเป็นแหน่เอา
ตั้งแต่ก่อสร้างฮอดนั่งเขียนตัวอันเขียนบิลซื่อๆนี่เอา
เออ
เฮ็ดหมดทุกอย่างเลยสบายบ่
ตัวเก่งเจ้าเก่งหนังสืออยู่แม่นบ่
เขียนอ่านออกเขียนออกเบิด
เออ
ภาษาอังกฤษบ่บ่ออกนี่
บ่ภาษาไทย
ภาษาไทยอ่านออกเขียนออกเบิดทุกตัวเลย
เออให้เขียนบิลจั่งซี้เขียนบิลเขียนหยังเขียนเป็นบ่
ออกออกเบิด
เออ
ภาษาเป็นภาษาไทยนี่ภาษาอังกฤษ
เออก็เขียนบ่เขียนยากดอก
เออ
ให้เขียนว่า
ได้
เบียร์นั่นเบียร์นี่ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
โอ้ได้ได้เป็นเด็กเสิร์ฟมันมันต้องเขียนนี่
บ่ให้เป็นเด็กเสิร์ฟสิเป็นอั่นแคชเชียร์ติบัดนี้
โอ้เป็นแคชเชียร์ เคยเป็นมาแล้ว
เออ
เออเคยเฮ็ดเฮ็ดแล้ว
เออเจ้าบ่ธรรมดาเจ้าเฮ็ดทุกแนวตั่วนี้
เฮ็ดมาเบิดไอ้
เออ
เขียนบิลอาหารจังซี่อยู่ร้านอาหารเขียนบิลอาหารให้เขาไปให้ให้ในครัวนั่น
อืม ประวัตินี่บ่ธรรมดา
<laughs> อ้ายอาอายุก็หลายแล้วเนาะประสบการณ์ก็สิมี
เดี๋ยวบาศิลปะ
เออ
อ่า
ผลไม้
เออ
อืม
ภาษาไทยวางในบัก กล้วย
ฮะ บักกล้วย อิหยังอีกหน่อย แต่เกิดมาบ่เคยได้ยินชื่อเลย
บักเวอร์มาเวอร์ภาษาไทยว่าส้มอะไร
บักเบอร์
เอาบอกเบอร์บอกเบอร์
นี่บ่อยู่
บักเบอร์
อยู่ในภาษาไทยบ่
อยู่ในภาษาอังกฤษมันมีบ่สู้
บ่รู้แหล้ว
ในไปพจนานุกรมมันมีบักเบอร์ว่าภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยตัวนี้ภาษาไทย
บอกภาษาไทยอยู่
ฮะ
ภาษาอีสานนี่บักเบอร์
บักเบอร์
เออ
มาเวอร์
เออ
ภาษาไทยเขาแปลว่าไงเด้
เออ
ผมก็บ่รู้
ส้มบัว
แม่นบ่ปะ
แม่นเอาจำไม่เอา
ส้มบวนน่ะ บักพี่พวนน่ะ บักพี่พวนน่ะ
ส้มบัว
ฮะ
ส้มบัว
ตายรอดด้วยเราตายเขาจริง
บัก บักพี่คนกับบักนมงัวตัวเอิ้น
อ่าพี่พวนนุ่มนวด
ส้มบัว
โอ้ ปานิตู้เลย
ขี้
เลี้ยงรัก
แม่งเกิดแม่แน่แน่แน่นี่นะ
แม่งรักเออ เอาข่อยข่อยสิเว้าอีสานจะเว้าไทยเด้อ
โอ้ฮะ
ข่อยเว้าข่อยถาม
บ่บ่บ่ไทยบ่ค่อยฟัง
เอาข่อยข่อยเว้าไทยเจ้าอีสานเด้อ
ฮะ
ข่อยสิเว้าไทยเจ้าอีสานเด้อ
เออได้อันนี้ได้
สับปะรด
ฮะ
สับปะรดนั่นคือบักนัด
สับปะรด
สับปะรด
เออคือหยัง
บักนัด
เออ
น้อยหน่า
บักเขียบ
เออ
แตงโม
บักโม่
ถูกต้อง
มะละกอ
บักฮุ่ง
บักม่วง
มะม่วง
บักม่วง เออ
บักส้มจ่อย
สมใจ มันภาษาลาวดิ แม่นบ่ ฮะ
อัน ผู้ใหญ่จิต ที่เขาไปห้วยเพิงเนี่ยแหละที่เขาเลี้ยงงูน่ะ
เออ
ไปไปนครสวรรค์นำกัน
เออ
เขาเทพบักภาษาไทยเขาเรียกพุทธาเนาะ
เออ
อยู่นั่นบอกอยู่แล้ว
บัก นั่นเองก็สิ
เออ
วันนี้เขาเทบักบักบักหนึ่งว่ามันร้านกำนันโขงเนาะเฮ้ยคิดว่าใครเอาบักทันมาถอกทิมนี่
ว่าอะไร
โอ้ถ้ายังดีใครเอาบักทันมาถอกทิมนี่อะไรมันบักทันถอกตอกนะ
กินบอลกัน
แต่กี้ไปตุ้ยนี่คักบ่เจ้าสู้บ่
มัดเมียงมันร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้ก็คือเราเหมือนเดิม
อืม
อายุแค่เพียงตัวเลข
ถ้าเป็นคนดังนี่เจ้าสิเอาผู้ใดถ้าเป็นคนดังขึ้นมานี่เงินทองวืดบ่อยากเจ้าสิเรียกมียิ่งบ่
โอ้ยห้อยข้างครับผม
เจ้าสิถิ่มผู้เก่าบ่
เอาไปเรื่อย
สิถิ่มผู้เก่าบ่กันได้ผู้ใหม่
ก็ดูแลไปเรื่อยว่าถิ่มดูแลไปเรื่อยเพราะว่าเด็กๆนี่สงสารเขา
น้องน้องอะไรนะ
น้องอะไรนะ
มัด
น้องอะไรนะ
น้องเอ
น้องไอ้น้องอายุเอ่อสูงอายุล่ะ
สูงอายุอาซอของ
<laughs> ตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ความสัมพันธ์ก็มันขัดแย้งคำพูด
คิดว่าจะคืนดีเป็นไหม
คิดว่าคงจะ
ป้าตุ๋ยผมทันเนี่ยผู้เฒ่าจะ
คำว่าคืนดี
ผู้เฒ่าเห็นเด็กหน่อยมีความรู้สึกว่าคิดยังไง
คงจะ จะยากนะ จะยากอยู่นะ
ป้าผมถามเนี่ยครับถามไหนคำถามหนึ่งเนี่ยอันผู้เฒ่าตั้งรุ่นป้านี่เห็นเด็กหน่อยสิบเจ็ดสิบแปดนี่เป็นไง
ข้าง
คิดคิดอยากบ่
ข้างหึ่มหึ่มกัดเกี่ยวงวดงวด
<laughs> คิดอยากบ่มาเห็น
เอาไล่สดไปบู
ไล่ชุดจังไงเขาสิลง
สัมภาษณ์
YouTube
เออกับโลกกันยังก็ตามสัมภาษณ์มาโหลดตอบ
เป็นเป็นเป็นหยังคือเจ้าชู้
เอา ถามถามเลยครับถามถามถาม
ถามเนี่ยเป็นหยังคือเจ้าชู้
เอาอีกเดี๋ยวคลิปนี้เอาไปเอาเขาต้องลงหลายๆคลิป
เป็นหยังคือเจ้าชู้
ไอ้